สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องนะคะ วันนี้แม่เพนมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องของวันที่ 23 มิถุนายน 2568 นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมของสี่เซียนและอาจารย์ไสวแล้วก็ของพ่อเกรียง 6 สำนักด้วยกันนะคะ ฝาก FC ทางช่องกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามแต่ละคลิปวันนี้ FC ทางช่องต้องเบิ่งให้จบคลิปทุกคลิปเด้อค่ะเนาะ เพราะว่าแม่เพ็ญจะรวมๆหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักด้วยกันนะคะ จะลงพร้อมกันแต่ละคลิปนะคะเนาะ บ่ว่าจะเป็นลาวหรือว่าฮานอยวันนี้ต้องเบิ่งคลิปให้จบทุกคลิปเนาะ ผู้ใดที่ท่าของอาจารย์ใด รอของอาจารย์ใดก็จะมีอยู่ในทุกคลิปนั่นเด้อจ้ะ อ่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้ FC ทางช่องมาเบิ่งผลฮานอยของวันที่ 22 มิถุนายน 2568 เมื่อวานนี้กันก่อนนะคะ สำหรับผลฮานอยพิเศษบนออก 525 ล่างออก 75 ส่วนฮานอยปกติบนออก 301 ล่างออก 14 แล้วก็ฮานอย VIP บนออก 939 ล่างออก 27 นะคะ ของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้เนาะ อาจารย์ให้วิ่งรูดบนล่างมา 1 กับ 5 นะคะ ก็เข้าทั้ง 1 และ 5 เนาะ 5 มานอยพิเศษบนล่าง 1 มานอยปกติบนล่างนะคะ FC แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้เข้า 1 ฮานอยเนาะค่ะ ก็คือให้มา 52 เลขออก 25 บนของฮานอยพิเศษ 1 ฮานอยนะคะ ส่วนของพ่อเกรียงเมื่อวานนี้วิ่งรูดเด่น 0 1 2 มาทั้ง 3 ตัวนะคะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้เข้าอยู่ 2 ฮานอยเนาะค่ะ ชุดเน้นมาที่ 41 เลขออก 14 ล่างนอยปกติ ชุดรองมาที่ 27 ตรงๆ ล่างของนอย VIP นะคะ เข้า 2 ฮานอยค่ะ ส่วนเซียนโคราชวิ่งรูดเด่น 4 รอง 8 มาที่ตัวเด่น 4 จับคู่เข้า 41 เลขออก 14 ล่างของนอยปกติ 1 ฮานอยนะคะ ส่วนของเซียนอุดรวิ่งรูด 7 กับ 1 มาที่ 1 ตัวรอง แต่ว่าจับคู่บ่เข้า 7 ก็มานะคะ FC 7 มาเนาะ 2 ฮานอย แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ นี่ค่ะ 7 มาฮานอยพิเศษกับฮานอย VIP นะคะ ส่วนของพี่พหัสวิ่งรูดเด่น 3 รอง 4 3 มา 1 ฮานอย 4 มา 1 ฮานอย แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ ของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเข้าทั้งสองตัว ทั้งตัวเน้นและตัวรอง จับคู่มา 1 ฮานอยค่ะ ก็คือเข้าชุดเน้นเนาะ 14 ตรงๆ ล่างของนอยปกตินะคะ ได้ผลงานตัวเลขแนวทางของ 6 สำนักเมื่อวานนี้แล้วเนาะ มาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 23 วันนี้กันต่อเด้อจ้ะ สำหรับแนวทางฮานอยรวมของพี่พหัสวันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 2 จับคู่ให้มี 12 17 23 27 เน้นวงกลมที่ 12 กับ 17 นะคะ 4 คู่ เน้น 2 คู่รอง 2 คู่ค่ะ วันนี้ค่ะ ส่วนเมื่อวานจับคู่ให้หลุดนะคะ นี่ค่ะ จับคู่บ่เข้าเนาะ แต่ว่าตัววิ่งตัวรูดมาทั้งตัวเน้นและตัวรอง สำหรับวันนี้ก็ให้วิ่งรูดมาเด่นที่ 1 2 เด่น 1 รอง 2 เนาะ จับคู่ให้ชุดเน้น 12 17 แล้วก็ 23 27 นั่นเองค่ะ เฮามาต่อที่ของเซียนอุดร ส่วนของเซียนอุดรวันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มาเด่นที่ 2 รอง 3 จับคู่ให้ 21 23 31 แล้วก็ 34 เน้นวงกลมที่ 21 กับ 23 เนาะ ก็จะเน้น 2 คู่รอง 2 คู่เหมือนกับของพี่พหัสเลยเนาะ ส่วนเมื่อวานของเซียนอุดร วิ่งรูดก็มาทั้งสองตัวมือคือกันนะคะ FC แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้า สำหรับวันนี้วิ่งรูดให้เด่นที่ 2 รอง 3 จับคู่ชุดเน้น 21 23 ชุดรอง 31 กับ 34 ค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยรวมของสองเซียนกันก่อนเนาะ channel แล้วก็เซียนอุดรค่ะ ได้แล้วไปต่อนะคะ มาต่อที่ของเซียนโคราช สำหรับแนวทางฮานอยรวมของเซียนโคราชวันนี้เนาะ จับวิ่งรูดค่ะ วิ่งรูดเน้นที่ 4 รอง 3 ส่วนตัวจับคู่ให้มาทั้งหมดมี 8 คู่นะคะ เน้น 4 คู่รอง 4 คู่ ส่วนตัวเน้นก็จะเป็น 41 43 48 49 ชุดรอง 31 32 38 แล้วก็ 39 ค่ะ ของเซียนโคราชนะคะ ส่วนเมื่อวานของเซียนโคราชให้มา 6 คู่เนาะ ตัววิ่งตัวรูดมาตัวเด่น จับคู่ให้เข้าชุดเน้น 1 ฮานอยให้มา 41 เลขออก 14 ล่างของนอยปกติ ส่วนวันนี้ก็ให้วิ่งรูดเด่น 4 เหมือนเดิม แต่ว่ารอง 3 นะคะ จับคู่ชุดเน้น 41 43 48 แล้วก็ 49 ส่วนชุดรอง 31 32 38 และ 39 ค่ะเนาะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ ส่วนของเซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งลูดให้มาเด่นที่ 9 รอง 3 จับคู่ให้มี 6 คู่เนาะ ก็คือ 90 91 94 20 21 24 เน้นให้ที่ 3 คู่ 90 91 แล้วก็ 94 นะคะ ส่วนเมื่อวานของเซียนเชียงใหม่ก็วิ่งลูดก็เข้าทั้ง 2 ตัวเหมือนกันเนาะ แต่ว่าจับคู่เข้าชุดเน้น 1 ฮานอยนะคะ ก็คือให้มา 14 เลขออก 14 ล่างของนอยปกติเข้าตรงๆเนาะ สำหรับวันนี้เซียนเชียงใหม่ก็ให้วิ่งลูดเด่นที่ 9 รอง 2 จับคู่ให้ชุดเน้น 90 91 94 แล้วก็ชุดรอง 9 0 20 21 แล้วก็ 24 ค่ะ แคปหน้าจอจ้ะ ไปต่อนะคะ มาต่อที่แนวทางของพ่อเกรียงนะคะ สำหรับฮานอยรวม ของพ่อเกรียงวันนี้ พ่อให้วิ่งลูดเด่นมาที่ 1 2 3 จับคู่ชุดเน้นมี 21 24 03 23 51 61 ชุดรอง 73 74 แล้วก็ 82 นะคะ อันนี้เป็นแนวทางของพ่อเกรียงวันนี้เนาะ ส่วนเมื่อวานของพ่อวิ่งลูดเด่น 3 ตัวมาทั้ง 3 ตัวนะคะ 0 1 2 มาหมดเลยเนาะ จับคู่ให้เข้าชุดเน้น 1 ฮานอยมาที่ 41 หรือว่า 14 นอยปกติ แล้วก็ชุดรองมา 1 ฮานอยก็คือ 27 ตรงๆของนอย VIP ล่างนะคะ สำหรับวันนี้พ่อให้วิ่งลูดเด่นที่ 1 2 3 ชุดเน้น 2 ตัวมี 21 24 03 23 51 61 แล้วก็ชุดรอง 73 74 แล้วก็ 82 ค่ะ สุดท้ายมาปิดคลิปด้วยของอาจารย์ไสวนะคะ สำหรับวันนี้อาจารย์ให้วิ่งลูดมาบนล่างเด่นที่ 2 กับ 3 จับคู่ชุด 2 ตัวมี 23 24 25 26 30 34 35 36 และ 37 นะคะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ไสวเนาะวันนี้ ส่วนเมื่อวานค่ะ ของอาจารย์ให้วิ่งรูดเด่น 1 กับ 5 นะคะ ก็มาทั้ง 1 และ 5 นะคะ FC จับคู่ให้เข้า 1 ฮานอยเนาะ ก็คือมาที่ 52 เลขออก 25 บนของฮานอยพิเศษเนาะ ถ้าผู้ใดรูด 5 ก็จะเข้านอยแรกบนล่าง ถ้าผู้ใดรูด 1 ก็จะได้นอยปกติบนล่างนะคะ ส่วนวันนี้เนาะ อาจารย์ไสวให้วิ่งรูดบนล่างมา 2 กับ 3 จับคู่ชุด 2 ตัว 23 24 25 26 แล้วก็ 30 34 35 36 และ 37 ค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ได้แนวทางฮานอยรวมมาฝาก FC ทั้งช่องทั้งหมด 6 สำนักด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นแนวทางลาวคักๆ ของสี่เซียน แล้วก็ของพ่อเกรียงและอาจารย์ไสวกันต่อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ